ค่ะสวัสดีค่ะโหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะเราก็มาราศีตุลกันนะคะในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะเจ้าชะตายังอยู่ในตำแหน่งที่งดงามยิ่งนะคะจากที่เป็นเกษตราธิบดีเนี่ยมาสู่จุลจักรในเรือนสุภะพระเคราะห์คุณจุลจักรหลักกำลาปลดสภาพกรรมร้ายมารายถอนสภาพบุญหนุนนำเกียรติขจรปราดรมหาจักรทรงศักดิ์เอ่ยนะคะก็ดาวพระศุกร์นี้งดงามอย่างยิ่งในเรือนสุภาบ่งบอกถึงความรักการเงินนะคะความงดงามของชีวิตมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือหนุนนำหรือมีการเดินทางไกลเข้ามาเกี่ยวข้องมีวาสนาในบ้านเรือนที่อยู่อาศัยที่งดงามด้วยนะคะจากจุลจักรเนี่ย มาสู่ กัมมะนะคะได้ตำแหน่งราชาโชคนะคะเจ้าชะตามีวาสนาในเรื่องของการงานที่ตกงานจะได้งานที่มีงานอยู่ก็จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือมีความน่ายินดีชื่นอกชื่นใจมาและดาวพระอาทิตย์เนี่ยในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ยกย้ายจากราศีกรกฎมาสู่ราศีสิงห์จากตำแหน่งมหาจักรหรือดาวยงยศนั่นแหละนะคะมาสู่ราศีสิงห์ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี จากตำแหน่งมหาจักรในเรือนการงานอาทิตย์เมฆกรกฎจะมียศลือขจรนะคะมีชื่อเสียงเกียรติยศมีสิ่งดีๆในเรื่องของการงานเข้ามาเกี่ยวข้องกับเจ้าชะตาเรียกว่าเจริญรุ่งเรืองในเรื่องของการงานการดำเนินชีวิตและมาสู่เกษตราธิบดีในเรือนลาภะอีกนะคะความดีงามความโชคดีโชคลาภผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือหนุนนำชีวิตประสบความสำเร็จอย่างงดงามนะคะไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไกลการติดต่อสื่อสารการเจรจาโชคลาภนะ การงานนี้จะเน้นมากเลยนะคะมาสู่เจ้าชะตาอย่างแน่นอนเรียกว่ารับไม่ไหวเลยแต่ก็เป็นการงานที่งดงามหรืองานที่เกี่ยวข้องกับของสวยๆงามๆด้วยก็ได้หรือเกี่ยวข้องกับการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะและดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะและก็เจ้าเรือนวินาศเนี่ยนะคะจากราศีกรกฎ น้ำในเรือนน้ำมาสู่ราศีสิงห์ได้ตำแหน่ง ราชาโชคและตำแหน่ง มหาจักร ดาวยงยศนั่นแหละพุทธสิงห์ธนูกันนี้อย่ากลัวว่าตัวซามแล้วจากราชาโชคและมหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่เนี่ยในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบห้า โคจรมาที่ราศีกันอีกได้ตำแหน่งเกษตราและมหาอุดนะคะเรียกว่าความยิ่งใหญ่สูงสุดความมั่นคงของชีวิตมาประชิดตัวเจ้าชะตาราศีตุลแล้วนะคะและดาวการเงินคือดาวพระอังคารก็ยกย้ายจากราศีเมษมาสู่ราศีพฤษภได้ตำแหน่งราชาโชคอีกนะคะดาวพระฤหัสบดีที่เพิ่งยกย้ายในวันที่เจ็ดกรกฎาคมนี้ก็กลับมาให้คุณกับเจ้าชะตา ร้ายกลายเป็นดีมาสถิตในเรือนมรณะนะคะเพราะฉะนั้นดาวการเงินได้ตำแหน่งราชาโชคเราจะเห็นได้ว่าชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลเนี่ยมีดาวราชาโชคที่ให้คุณอย่างชัดเจนเนี่ยคือดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวการเงินและดาวพระศุกร์นะมาสถิตในเรือนการงานได้ตำแหน่งราชาโชคอีกและดาวพระพุธสถิตที่ราศีสิงห์ได้ตำแหน่งราชาโชคและมาสถิตที่ราศีกันได้ตำแหน่งมหาอุดและเกษตราธิบดีจะเห็นได้ว่าเป็นช่วงจังหวะของเจ้าชะตาราศีตุลที่ได้อิทธิพลของดาวราชาโชคที่งดงามอย่างยิ่ง ราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่าอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเองนะคะเรียกว่าทั้งการเงินการงานได้มาอย่างสบายก็เป็นช่วงจังหวะแห่งเมตตามหานิยมมาสู่เจ้าชะตาเลยนะคะเงินก็ราชาโชคดาวแห่งโชคลาภก็ดาวพระอาทิตย์ก็เกษตราธิบดีดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวแห่งการเขียนการเจรจาโชคลาภการประสบความสำเร็จก็อยู่ในตำแหน่งราชาโชคมาเกษตราธิบดีแล้วก็มหาอุด แม้ว่าดาวพระพฤหัสบดี จะสถิตในเรือนอริก็ตามแต่ก็เป็นอริที่เป็นเกษตราธิบดีร้ายจะกลายเป็นดีระวังคนจะอิจฉาริษยาหรือให้ร้ายเพราะว่าพระพฤหัสบดีเป็นหก หญิงมายาใส่โทสะให้วุ่นวายทำให้เกิดความเดือดร้อนนะกับเพศตรงข้ามเนี่ยก็ต้องระมัดระวังไว้บ้างนะคะ แต่เราก็อยู่ในช่วงของความโชคดีหรือได้พบสิ่งดีๆนะขนาดเจ้าเรือนปุตตะนี่คือดาวพระราหูเนี่ยยังมาสถิตที่เรือนปัตตนิ และปัตตนิก็เป็นราชาโชคอีกเพราะฉะนั้นมีวาสนาในเรื่องบุตรหลานบริวารและก็คู่ครองความรักนะคะเรียกว่าจะโชคดีในเรื่องของความรักหรืออาจจะมีปัญหาบ้างแหละนะคะเพราะว่าเป็นดวงพินทุบาทด้วยแต่มารเมษและตุลในมังกรนี่ดีจริงเอ่ยนะคะเรียกว่าเจอคนรักที่อาจจะรักมากเกินกำหนดรักแบบไม่ลืมหูลืมตาอาจจะให้โทษกับเจ้าชะตาก็ได้เพราะว่ามันเป็นความรักที่มีความรู้สึกว่ามี ความผูกพันร้อยรัดแก่เจ้าชะตานักหนาเลยนะคะ ก็ต้องเบรกเบรกเอาบ้างนะ ไม่เบรกบ้างแล้วก็จะกลับให้โทษแก่เจ้าชะตานะคะ นอกจากนั้นเจ้าชะตายังมีวาสนาในของเก่าของโบราณบ้านเก่า หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เก่าแก่หรือว่าสิ่งที่มีคุณค่าที่ไม่ได้พบไม่ได้เจอก็จะได้พบได้เจอนะคนเก่าของเก่าไว้งั้นเถอะทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์สังหาริมทรัพย์แก้วแหวนเงินทองมาสู่เจ้าชะตาหรือเกี่ยวกับบ้านรถหรือที่ทำงาน ก็ขอให้ชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลและทุกๆท่านโชคดีกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ